นั่งอยู่นี่ถ้าหากผูใ้ใดมีปกติร่างกายได้เคลื่อนไหวปั๊บแป๊บจิตใจมันคิดปั๊บแป๊บเห็นนั่นผู้นั้นเป็นผู้มีปกติจึงวเป็นผู้มีศีลจึงจัดการกับกิเลสอย่างหยาบได้สมาธิแปว่าตั้งใจตั้งใจฟังตั้งใจเบิกต,ตัวเฮาพี่เด้บุญเมศสมาธิไปนนั่งหลับตานั่งมุ่งให้หยางกระรู้จักนั่นอันนั้นสมาธิแบบหนึ่ง สมาธิแปลว่าตั้งใจมั่นทําการทํางานพูดคิดนั่งอยู่นี่ตั้งใจเบื่องใจเองพี่ตั้งใจเบื้องการเคลื่อนไหวของพี่บอกไปเบื้องผู้อื่นมู่เห็อยังเห็นทันทีนี่จว่าให้มันคือตาไกป่ปานี่อย่างโบรานคันคือไก่ตาตูมไก่ตาโลดุโอยมันก็ใส่บ่ได้ปฏิบัติธรรมบอกเอาหน้าเลิกละข่มตัวทั้งหมดเปลี่ยนแปลงทั้งมดัดปีนี้เป็นอย่างไร พอดีผรู้จักอันนี้แล้วผมก็เลยรู้จักสินสินโมเมสินห้าสินแปดผมรู้จักอะผมเกิดสูตรขึ้นมาสินขันสมาธิขันปัญญาขันนั่นขันคือที่ผมรู้จักแต่ก่อนมุมมหาเนี่ยหวายขันคือที่ขันคือรองรับขันคือต่อสู้ผมเข้าใจอย่างนันขันดีตักนาดได้กินขันแตกตักนาบ่ได้กินขันดีตักเข้าไปแซห้บ้านให้เจ้าหัวไอจวก กหน่าอยากกินมะขันสกปกนี้จากน้ำกวนได้กินขันแตกอะบัดนี้เฮาขันห้าเฮาเนี่ยสินขันสไม่ได้ขันเรียกว่าขันสามขันสองที่ว่าลยงไกว่าแล้วเรื่องนี้ขันห้าโบตรงแล้วมาจีปฏิบัติธรรมมาจีเก้าหน้าได้ยังไงมันต้องตรงนี้คนมันต้องเข้มแข็งจัิงว่าเอากันเข้มแข็งทีนี้มู่เฮาอยู่เนี่ยถ้าหากว่าฝัง และปฏิบัติอย่างที่ผมว่าหลักพุทธศาสนานี่มาทํำขามสาว่างให้ใกโ,โลกโลกจี่บเดเลื้อนหล่นโบสับสนโบวุ่นวายโบเดือดร้อนอันนี้เขามีที่อยากไปประกาศทุดงบนหัน่นทุดโเนี่ยทุดงหมายถึงอันใดได้นุ่งผ้าขาวบอกได้นุ่งผ้าเหลืองไปเป็นสิบเป็นสาวเป็นร้อยเป็นพันไปแล้วระบุหัวจักละขมส่วนมันจีไม่ไปทุดงทุดงไปว่าขัดเกา พันวากันขัดเกลวควมซัววามซัวมีอยู wow. ่ที่ใดในจิตในใจเขานี่เอาออกบนมี้เอาออกดอกมันเห็นมันโบยเฮ็ดพุนเอิญกิเลดอันนั้นนะมันโบดีเขาเอาตัวสติตัวปัญญาตัวสมาธิทีมาไว้กับเนื้อกับตัวการพูดการจาการทำการคิดเราก็จะอ่อนน้อมทอมตนลงมาอ เอาถอยตัวลงไปว่นนม่ปฏิบัต,เบตรริเอาสนะคนอื่นเนี่ยปฏิบัติธรรมะนี่เพิ่นวาเนี่อาสนะคนอื่นนะลอยคังพันคังหมื่นคังแสนคังว่ามีประโยชน์เฉาเอาสนะตนที่เดียวเการพูดลอยคำพันคำหมื่นคำแสนคำล้านคำก็ตามสู้การกระทำความรู้สึกครั้งเดียวบ่ได้เนี่ยเพิ่นว่าจังไนแล้วเฮาจีเฮ็ดจังไดใครที่มาให้เฮารู้ รู้ตัวเฮาอ่ะที่ให้เฮารู้ได้บ่เทวดาให้เฮารู้ได้บ่ก็โตเฮาแต่ว่ารู้ตัวเฮามันเป็นยังไงเมื่อแยกสมถกรรมาฐานเมื่อมีสิลขันสมาีิขันปัญญาขันเรียบร้อยดีแล้ว,วก,ก่อนเลยรู้วิปัสสนาด้วนด้วนแบบเดียวแบบนีว้วิปัสสนาล้วนด้วนนั้นมีญาณปัญญาปิสูตหนึ่งครับจิตใจตั้งมั่นเพราะมีสินขันห้ามีสิน หรื้อว่ารูปขันมีสินเวทน,นาขันมีสินสัญญาขันมีศินสังขารขันมีสินวิญญาณขันมีสินที่ว่าจจ้นใดก็ได้มันเป็นเรื่องสมมูิเป็นเป็นสูตรอันหนึ่งเอามาขยายตัวเอามานี่คือคืนนี้นะครับมันวาหลายเลยตัวจริงมาน่อยน้อยครับก็เลยรูอ่ะทาบาปด้วยกายเนี่ยเอากายไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ไปทุจริตตายแล้วไปตกนรกขุมใดโยนสิ ทหารนรกมีอหรือว่าคำพูดนี่เนี่ยพูดผิดคิดผิดบันเนี่ยนี่พัะสูภพระวินัยรับพูดผิดออกมาแล้วบันเนี่ยตายไปแล้วไปตกงนรกขุมใดคันนรกมีนานจากปีจากเดือนเนี่ยเข้าใจง่ายไหมบันนี้เรื่องมูนี่มันสร้างมาจากใจบันเนี่ยใจคิดผิด คิดทุจริตคิดโมตรงกับคําพูดคําสอนของพระพุทธเจา้าตายไปแล้วไปตกนรกจากปีจากเดือนท่านมันมีจริงท่ามนมัมนบูจริงไปไสมันหูจักก็จะมันเห็นครับนี่วิปัสสนาจึงววารูแจ้งรูจริงวันนี้ทําบาปด้วยกายกระทําวาจากระทําใจกระทาพร้อมกันเลยบันอยู่ถ้าหากนารกมีจริงตายไปแล้วไปตกนรกคกุ่มใด นานจากปีจากเดือนผมเข้าใจอา่ารยเพราะว่าผมโบูฮูเนี่ครับอันนี้แหละเป็นสูตรที่เราควรศึกษาและปฏิบัติให้รู้ถ้าหากเราบูรูอย่างซีเราเต็มทีเป็นผ้าคที่ริ้วทีเดียวเป็นผ้าเสร็จเทาบวชมาน,นี่เขาจะประโยชน์ของเขาน้อยที่สุดอันนี้ส่งการบวชในพรนวาต้องศึกษา ถหากศึกษาหลักสูตรนักธรรมชั้นสืชั้นโทมันก็บอว่าเป็นอนิสงการข้าพรรษาสำหรับทัพเลี่งควรฟรีนี่ต้องรู้ธรรมะอนิจจึงเป็นอนิสงการข้าพัรศาถ้าหากบลูอันน่้ก็แสดงว่าอนิสงการข้าพัรษาเขาบ่มีแล้วมริงจริบัดนี้ในทางตรงกันข้ามทำบุญด้วยกายปากเบาาหากสวรรค์มีนิพพานมีจริงตายไปแล้วไปเกิดยุสวรรค์ นานจากมือจากวันจากปีจากเดือนเข้าใจย่างไหมบัดน,นี้ปากดีวาดีวาเตคมสัตว์ข่มจริงนี่แหละให้คนฟังตายไปแล้วไปเกิดสวรรค์สันฟ้านิพานมันจากปีจากเดือนถ้ามีจริงนะถ้าบบมีจริงไปใส่เนี่ยมันูข้าใจนสิงบัดน,นี้ใจกด็ดีคิดดี คิดเต้ดีไงเดปทำาต็้ดีตายไปแล้วตะเกิดสวรรค์สันไหนนานจากปีจากเดือนหูจักอย่างสีเห็นอย่างสีครับอันนี้เป็นสูตรสูตรหนึ่งของบุคคลผู้ที่รู้จริงจริงวารู้แจ้งเห็นจริงตามควมเป็นจริงจริงวารู้ตามเห็นตามเป็นสาวกพุทธ,ธะเนี่ยเข้าใจไหมครับวันนี้ตายก็ทำดีพูดกับพูดดีใจก็คิดได้ดี สามอันนี้พร้อมกันเลยไปถ้าหากสวรรค์น,นี้ผ่านมีเป็นยังไงไปเกิดอู่ใสเขางจีไปเซอร์ไวอ้อยู่จากปีจากเดือนมันหู้จัก่างสี่ครับพอดีหู้จากอันนี้คล้ายๆคือฟิวไฟฟ้านี่ครับคันว่าแม่มันมัน,มนสว่างอยู่กับเหมือนว่าดับค่ะมันดับกับเหมือนเขาไปปิดให้มันสว่างอันนึงบีปปั๊บหนึ่ง ขาดมัดต,ตัวโตพี่ครับให้บอกมีดบาดเขาแต่ก่อนเหมือนออกฝากบาดครับวันนี้เลือดมันกลับคืนครับมัดทุกหยดทีเดียวบอกออกปักบาดหดตัวเขามัดมันเป็นอะไงสันครับนี่เป็นอยู่ห้ประมาณจากห้านาทีผมเป็นเดินจงกรมผมว่าผมพ้นดินก็จากเม็ดหนึ่งหรือสองเม็ดพุ่นครับปาดคนเนี่ย คำสอนน้อยๆมนเป,ป็นคมปานนีนอเพียงแต่ทความรู้สึกตัวนี่อันนี้สมันมากปานนีกว่าันอกเหนือจากนี้ไปบ่มีแล้วก็เลยรู้จักจกืดมัดเนื้อมัตัวคือสำเรียงแห้งๆนี่ครับเป็นเขาพ้อมันคือดักแด้นี่ครับทุกคนต้องเปน็นอย่างสี่ยกเว้นบได้ชวนจะตายนี่แหละครับแน่นอนที่สุดแต่ว่าคนบุรุษจักอันนี้กับ ไปทางผิดได้ครับบน,นี้อันนี้ผมว่าเมือนกับนักมวยครับนักมวยเนี่ยเขาเจ้าขึ้นเวทีแล้วโดดจัดลงขาเจ้าวัสนามวยอยูมุนย่าก็ได้สบายคนบูรุษจักวิธีโดดแล้วเอาหัวลงก้อนคอหักตายาำนี่นั่นเป็นส่งก็เลยรู้จักโอ้อนี่คําสอนของพระเจ้าทั้งหมดเลย แปดหมื่นสี่พันธรรมขันนั้นบรรจุลงที่ตรงนี้ถ้าหากเราเรียนรัดมาสู้สู้สําเร็จอันนี้แล้วแสดงว่าเขาได้เดินตามรอยของพระพุทธเจ้าผมเข้าใจอย่างเตผมจึงบูเสื้อผ้ยทั้งมัดเสื้อว่าของจริงมันมีในคนทุกคนในกเวนบ่ได้เรื่องนี้ผู้ยิงก็ต้องไปนี้ผู้สายก็ต้องไปนี้ ถ้าเนงก็ต้องไปนี่ถือศาสนาใดละที่ใดก็ต้องไปนี่เพราะทุกคนมันต้องตายเมื่อนหนัเนี่ยทุกคนต้องตาย,ค,ตตายความตายมีจริงไหมหรือไม่มีเราโบาเห็นเราโบรู้เราเห็นแต่คนตายเน่าเข้าโลงนั้นแล้วอันตัวตายจริงๆนะ่เขาโบาเห็นมีคนว่าตายเสียก้อนตายยังไม่มีลมหายใจเสมอเมื่อถึงที่สุดแล้วหยานยอมมีคนว่าน่นตัดใบหนังสืออันธรรมวิจาม เป็นหลักสูตรนักธรรมสันเอกครับผู้ที่จเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างถูกต้องว่าั่นให้ติดต่อกันเหมือนลูกโซ่าส่นอย่างนานเจ็ดปีอย่างกลางเจ็ดเดือนอย่างเร็วที่สุดนับตั้งแต่หนึ่งวันถึงเจ็ดวันอานิสงไม่ต้องพูดเลยค่ันเป็นวันหนึ่งเป็นพระอรหันต์าร ถ้าหากวิจากการเป็นพระอรหันต์้วต้องเป็นพระอนาคามีอยู่ทันแมรนบูมหาวาัฒน์แน่นอนที่สุดวัตถุเป็นวัตถงแล้วเฮาเฮ็ดมาเนี่จากกี่ปีกี่เดือนมาแล้วให้ฐานรักษาสิมานี่จากกี่ปีกี่เดือนมันบ่มมีญาณมาบอกเขาว่อันนี้แหละเป็นสูตรสูตรหนึ่งของบุคคลผู้ที่รู้บ่แม่เขาจะไปเรียนเรียนนัดอันนี้ครับ สำคัญให้รู้สึกตัวนี่แหละปีนี้มันต้องเอากันอง่าซีเียครับผมคิดวางโครงการไว้แล้วปีนี้มันต้องทำสัดสัดทับมิงขวดผู <moving> <together> ้ใดหักพอใจอยู่ทิบฝึกเนื้อฝึกตัวก็มีหมุนเตรียมเนื้อเตรียมตัวผมคิดพยายามเข้ากุดทุกองค์ทีเดียวซิ่งของพยายามเก็บให้มน้อยที่สุดเพราะจิบปฏิบัติธรรมะ ฟื้นฟูจิตใจจริงๆถ้าหากผู้ใดบ่พอใจอยู่เออบังคับนี่เกินไปกนมีมุนไปได้ครับบวห้ามบ่เม่นผมสิสักส่วนนี้ยังครับผมบอกมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้บอกมาเต้นเนินๆเม่อวันหยุพอเนี่ยบอกมาเต้นเนินๆปีนี้มันต้องเอาจริงเอาจังปีที่แล้วเนี่ก็ผมบทสบายแล้วปีนี้ก็บทสบายเจ่ว,ว่าครับว่าผมจะพยายามทำเพราะว่าเวลามันรัดลุมเวลามันน้อย มันหมดไปถ้าหากเขาบวตั้งใจสอนกันแล้วสูตรสูตรอันนี้เม่ยกีสูตรหายไปมาขาดบ้านขาดตอนไปสูตรสูตรนี้ผมว่ามาเนี่ยเวาตามที่ผมได้ประสบเหตุการณ์อันนี้มาจึงว่าเป็นคําสอนของพระพุทธเจ้ากัลวาได้เป็นคําสอนของผู้ลูกกัลวาได้รู้อย่างไม่รู้อันหนึง่งลูอย่างผู้ลูอันหนึง่ง รู้อย่างไม่รู้นะ่ะคือรู้ที่จิตใจมันบู่รู้จิตใจมันบนรับรองอันนั้นรู้อย่างไม่รู้รู้อย่างผู้รู้รู้แล้วจิตใจมันแน่นแฟ้นลงไปเลยทีเดียวถึงเป็นตายก็ต้องเอาชีวิตเข้ารับรองมนุษย์นี่เป็นว่ารู้อย่างผู้รู้ได้ประกาศความจริงต่อคนทุกคนได้ไม่ผิดเลยเพราะว่าทุกคนมันเป็นนักดนดรี เขานั่งอยู่นี่จีิมีนั่ง่สบายอยู่ซื่อนี้แต่บางคนหนักสบายซื่อบุหุจักว่าจิตใจเจ้าของคิดอย่างร่างกายเจ้าของนี่รูปอันนี้เคลื่อนไหวโดยบุหแต่กับบุลูอัน้อันนั้นกับรูยังไม่รู้สบายซื่ออันรูอย่างผู้รูเนี่ยนั่งอยู่นี่เขารู้มันเคลื่อนไหวรูรถนี่เป็นว่ารูอย่างผู้รูจิตใจมันคิดรู้นี่รูอย่างผู้รูรูเท่ารูทันรูจักกันรูจักแก้เพ่อนว่า รูจะออกสนะตัวได้คนหนึ่งคันรูเอาสนะตัวบ่ได้ก็โอยกับรูอย่างผู้ไม่รูยู่มแล้วบ้เนี่ยคมรูจะมีสองรูรูย่างไม่รู้อันหนึง่งรูอย่างผู้รูอันหนึง่งจำให้มันดีถ้าหากว่าเขาปฏิบัติอย่างที่ทุกองค์แล้วจํานวนสิบผู้รูอยู่เนี่ยแล้วก็ไม่ออกเพราะออกก็หลายคน ถ้าหากเขาฟื้นตัวสีใได้แล้วได้ปีละคนผมก็พอใจแล้วออกมาช่วยกันทํางานด้านนี้เดี๋ยวนี้มันมีเตปริมาณคุณภาพหมีน้อยเรียกว่าช่วยกันถ้าหากผู้ใดอยู่นี้ถ้าบบอยู่นี่ก็บบเป็นยังค่ะอยู่นี่ต้องช่วยจริงๆจริงๆปีนี้ผมจะออกสอบอารมณ์ถ้าหากบบจาเป็นนะครับมือหนึ่งสองเถอตอนเ้า กับตอนเย็นผมเคยทํามาแล้วตแต่เมื่อเป็นโยมมู่โยมอยู่นี้นี่เ,ยเคยทํากับผมคนรุ่นคนก้อนพุน่น,นสมัยที่แรกผมมาสอนผมเป็นโยมอืสอนมู่เจ้าหกเขาเท่าเรื่องมู่ไม่เท่าเรื่องหลายคน้วอย่างโบาตายอยูน่นี่อย่างกระยังนี่พระเรื่องกับพระนอมกับไม่กินสี่ฉันตนั้นตายไปหมดแล้วป็นอะไรทำอันนี้เด็กน้อยผมเคยสอนมาแล้วครับ อายุในเกณฑ์เก้าปีถึงจุดสามปีเนี่ยแเ,เด็กน้อยเขาบ่มีอารมณ์มากรู้ง่ายโบเกินเดือนหอนึ่งมหาบุตรทอจากเดือนก่อนอย่างหูจักนี่นกคุณมันมีอารมณ์นี้มันเหียนมันเหียนไปไปติดอารมณ์มันไปติดขวมหูมันสู้เหียนมาคุณมันเป็นยังไรมูมหาบทองนี่แหละเป็นเป็นรุ่นแรกละมูเนี่ย มาช่วยกันฟื้นอันนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรก็เลยมีจังหวะมีท่าทีขึ้นมาเขามาเฮ็ดไซอันจังหวะเพื่อปลุกคนผู้ที่บ่มีขมรู้บ่มีปัญญาให้มันตื่นตัวให้มันปลุกตัวอันเฮ็ดจังหวะพลิกมือขึ้นพว่มมือลงเนี่ยอันสูตรที่ผมว่าเนี่ยอันนี้มันมีสติขึ้นมาแล้วมาเกิดปัญญาเกิดการเห็นแจ้งจื่อ วิปัฒนาจะบอกรูแจ้งรูจริงรูแล้วต่างเก่าลวงภาวะดุตั้งเก่าแต่แท้บ่กเคยรู้นด้แต่ก่อนจิตใจก็อ้อนน้อมทอมตนขึ้นมาลงอยากให้คนฮู้นาอยากให้คนฮู้แล้วไปพ้อยไปดาไปเตะไปตีขคาเจ้าก่บโบเมีอีกตืมลาเน,นีมันพิษอันนนมันประกอบด้วยโทสะโมหะโลภะอันนะมันบประกอบด้วยสติสมาธิปัญญามันเป็นมิจฉาทิฏฐิ พิทียึงแปลขวมเห็นเห็นผิดปฏิบัติมันกับพิดเห็นทูกปฏิบัติมันกับทูกเพิ่อนอย่างว่าไว้พระพุทธเจ้าว่าชัดทั้งหลายคือเราตถาคตคือกันกับพระพุทธเจ้าชัดทั้งหลายเหมือนเราตถาคตเหมือนกันกับพระพุทธเจ้าชัดทั้งหลายเป็นตถาคตเนี่ยเป็นสาวกพุทธะบ่เม่นเป็นพระพุทธเจ้าเพ่นบอกเดียวกันแล้วหาบทเหตุสัด ทั้งหลายบันเนตัวสุดท้ดดายเพันว่าเราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแหงนั้นแล้วจึงนํามาสอนพวกเธอทั้งหลายให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้แน่คํานี้เป็นคําสําคัญที่สุดเรารู้เราเห็นเราเป็นเรามีคือพระพุทธเจ้าแ้วหดือหยัง พันโบลูโบเห็นโบเป็นโบมีคือพระพุทธเจ้าก็เป็นภาคีีิุท่านั้นแล้วเป็นการหลอกลวงเซนนบอหลอกลวงผู้อื่นบบพอหลอกลวงตัวเองนี่เผมหูวจากเรายกมือไหว้ตัวเองนะ่ตั้งแต่มื้อนั้นมาแื่ว่าไหว้ตัวเองก็มีจังหวะครับไหว้ตัวเองในแท้ๆไหว้ผู้อื่นหนึ่งก็ให้เต่ลูกกาไทายนอ้อยใจใเขาเห็นใจเขาไหว้ตัวเขาพี่ดียวแต่ว่า ทำดีพูดดีคิดดีจะเห็นพรกันเดียวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีแล้วในคนทุกคนบนยกเวนครับอที่มาเตือนมื้อนี้ก็ให้ว่ามื้อนี้เป็นมื้อข้าพันศาครับเป็นวันศุกร์ในมนษยนี่ยี่สิบเก้ามื้อนี้เป็นมื้อข้าพันศาเวลาเย็นทาวัดเย็นแล้วข้าพันศากรันผมก็จะข้าพันศาตอนเที่ยง าเวลาตอมูพ่อผมีหลวงุงเทพไปซีดยาครับพอคอนี่กับไขขึ้นมาเนี่ยบวมตุนต,น,ตนีนต้องรักษาตัวไปจากน้อยครับเพราะว่าซีดยาลว้วก่อจะรีบมาหาหมู่มาพยายามควบคุมกันจริงๆทุกองค์ได้บุญพระเก้า 9, บุญพระใหม่อยู่นี่ครับผมก็เป็นพระใหม่ม,หม,ม,หมุ่เพิ่งก็เป็นพระใหม่เขาช่วยกันสร้างเพาะทับมืข,ขวดนี้หลอบึงให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมะ ให้มันมั่นคงรองบึงคันท่าหาเขาบเฮ็ดแล้วกับบมั่นคงแล้วเป็นอันนี้ควมมั่นคงควมถาวรควมแข็งแต่งอยู่ที่เขาทำเองอย่าเป็นหลเหลการนุ่งเสื้อนุ่งผ้าเปลี่ยนการขบการสั่นเปลี่ยนนิสัยดีตวองเปลี่ยนการไปบินทบาตคือกันต้องเปลี่ยน,ปน,าานเปลี่ยน,ย,นย่างใด เปียยเอาคุณดีขมงามไปให้ญาติโยมเห็นอย่าเอาคมชั่วไปฆ่าเจ้าเห็นเลิกการซื้อหนังสือพิมพ์มาอ่านตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปถ้าหากพระจีดลอ่านหนังสือพิมพ์มนม์ไปโลดหมดตัวอยู่นี่เพราะหนังสือพิมพ์มันเป็นหนังสือเรื่องโลกเอาแตทธรรมมาลุ่นๆเข้าไปเดียปีนี้พระเนนทุกองค์ขับบอกไว้ยงนได้ยินบ่ครับ นได้ยินเขาเลิกถ้าหากใฟจิดโดนเอาตะเอานนี้มูลไปโลดครับมันจีมาทำลายอยู่นี้เพื่อโลกอันนั้นมันบดีคนบดีอยู่ใส่กระเดือดหลอนเป็นอัาน,น่ะที่ผมว่านี่บมเมนเว้าคนาโบเมนวาล์ยงยองดีทุกคนของเพนนี้เขาเลิกได้เหตุได้เป็นอะไรแหละที่ผมได้ให้ข้อคิดถึงเครื่องสืง่อจิตสติใจมาตอนเตา วันนี้ก็เห็นว่าสมควรเกเวลาแล้ท้ายที่สุดนี่ผมและพวกข้าส่งทุกคนขออ้างอีเอาคุณของพระพุทธเจ้าและพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคุณของพระลันตาสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเตือนจิตและจิตใจของพวกเราให้พวกเราได้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงคือจิตใจสะอาดจิตใจสว่างจิตใจสงบจิตใจปกติ จิตใ,ใจพองใสจิตใ,ใจว่องไวสามารถมองเห็นอะไรได้ทุกอย่างในชีวิตนี้หรือเวลาอันใกล้นี้จงทุกทุกคนเธอ